ชาวยูเครนทุกวันนี้ที่เขามาตกระกำลำบากอยู่ที่เมืองไทยก็มีนะ
ครับ
พวกนี้เราน่าสงสารเขานะ ถ้ามีใครมีโอกาสได้เจอได้รู้จักเนี่ยถ้าอยู่ในฐานะที่ช่วยเขาได้เนี่ยผมก็ขอร้องนิดนึงว่าเราเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะเขาตกเข้ามาต่างบ้านต่างเมืองมาตกระกำลำบากเนี่ยเราช่วยเขาคนยูเครนก็ไม่ได้มีความผิดอะไรงานนี้เนี่ยจำเลยที่1เนี่ยคือนาโต้จำเลยที่2ก็ถึงจะเป็นรัสเซียที่
ครับ
ยูเครนนี่บ้านแตกสาลายขาดเนี่ยคนยูเครนเนี่ยเขาไม่ได้มีความผิดอะไรเลย
ดีลเลอร์รถยนต์ MG เจ้าใหม่เปิดแล้ว
จริงดิ ไหน เล่าซิ
MG เชียงแสงเชียงใหม่ อยู่เส้นซูเปอร์ไฮเวย์ก่อนถึงไทยวัสดุ ตึกใหม่ ป้ายใหญ่มาก ที่นี่เป็นศูนย์จำหน่ายและบริการ ซ่อมไวไม่ต้องรอนาน มีจุดชาร์จรถไฟฟ้า เดินทางง่าย รถไม่ติด สนใจจองรถออนไลน์ได้ที่ Facebook MG เชียงแสงเชียงใหม่ เติมรอยยิ้มให้ทุกการขับขี่ เต็มที่ในทุกบริการ MG เชียงแสงเชียงใหม่
ทีนี้มาดูทางฝั่งพัฒนาการทางฝั่งยุโรปเนี่ยเยอรมันล่าสุดบาทแตกไปเรียบร้อยแล้วหลังจาก
ทำไง
ปากว่าตาขยิบไปนานมันมีอยู่2คนที่ว่าเยวเยวเยวเสียงแข็งยังไม่ยอม1คือเลขานาโต้อีก2คนคือเออร์ซูล่าวอนเดอร์เลเยน
อืม
EU เออร์ซูล่าแกไม่ต้องรับผิดชอบอะไรนี่เยอรมันไม่มีแก๊สใช้แกประธาน EU แกไม่เกี่ยวอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่ไม่เกี่ยว
แกไม่ต้องรับผิดชอบเยอรมันต้องรับผิดชอบใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้าอิตาลีไม่มีแก๊สใช้แกก็ไม่ต้องรับผิดชอบ
ไม่เกี่ยว
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแกยืนการกระต่ายขาเดียล่าสุดอย่างที่ผมบอกบาทมันแตก
ครับ
เยอรมันบาทแตกดังโพแล้วยูนิเปอร์บริษัทเยอรมันเพิ่งเซ็นสัญญาแก๊สกับรัสเซียไป10 ปี
เพิ่มอีก10 ปี
เพิ่มอีก10 ปีมันชัดเจนแล้วอ่ะใครบอกว่ารัสเซียไม่ดีก็ไม่หวั่นไหว
ล่าสุดนี่ทางสหรัฐเขาบอกว่าเขาจะระงับการส่งออกแก๊สและน้ำมันเพราะเหตุผลมันเริ่มไม่พอใช้ในประเทศเขา
ตอนนี้มันเป็นผล ไม่ใช่สหรัฐแก๊สเอาบ้านเราเนี่ยตอนนี้น้ำมันแพงใช่ไหม
ใช่
แล้วพี่คิดดูอ่ะยุโรปทั้งยุโรปที่มันพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียโดยตรงอ่ะ
อืม
ตอนนี้แย่แล้วนะค่าครองชีพพุ่งแต่ในแต่ละประเทศเนี่ยแล้วตอนนี้มันลามมาถึงเรื่องอาหารแล้วนะอาหารเริ่มแพง
อืม อดมื้อกินมื้อเลยนะเขาบอกเงี้ย <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจตรงนี้อดมื้อกินมื้อ
มันถึงขนาดนั้นแล้วอ่ะมันถึงขนาดแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นยูนิเปอร์เขาบอกอย่าเล่นละครเลยดีกว่าใช่ไหม
<laughs> ไม่พอกิน ใช่ใช่ใช่
อย่าเล่นละครเลยเอามาเผชิญหน้ากับความเป็นจริงดีกว่า
ไม่มีทางอะไม่มีทางจบ
ยูนิเปอร์เขาเซ็นสัญญาเลย10 ปีให้
ลบก็ลบกันไป
โอ้
ซื้อก็ซื้อกันไปนะ
วอนเดเลเยนเงี้ยก็บอกขอเป็นลมก่อนดีกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่
กลายเป็นวอนออกซิเจนไปแล้ว เป็นลมคือจริงๆแล้วตรงนี้ผมถามว่าทำไมผมถึงวิเคราะห์ออกผมไม่ได้เก่งอะไรเลยแต่ว่าไพ่มันอ่านไม่ยากมันหงายหน้าไพ่เล่นกันน่ะ
<laughs> ครับ
คุณมีไพ่กี่มือรัสเซียก็อ่านออกผมก็เห็นใช่ไหมพี่ก็เห็นคุณจะไปต่อรองอะไรกับเขาอ่ะคุณต้องใช้แก๊สใช้น้ำมันเขาอ่ะในขณะที่คุณยังหาแหล่งทดแทนไม่ได้อ่ะใช่ป่ะพี่
ครับ ครับ ผู้นำบางคนเขาก็คิดตาบอดเหมือนกันนะถ้าต่อรองในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้น่ะ
นั่นแหละ คือมันเป็นอย่างนี้มันไม่ใช่ตาบอดไอ้คำว่าโง่เนี่ยภาษาอังกฤษมันมีอยู่สองคำ ภาษาไทยมันมีคำเดียว
เออ
มันมี ignore ignore กับ stupidity stupidity หรือ dumbness ไอ้ stupidity หรือ dumbness เนี่ยมันเป็นเรื่องของทางสมอง
อืม ครับ
เรียนช้าไม่เข้าใจ
ครับ
แต่ ignore นี่ไม่ใช่ ignore นี่มันเป็นอย่างนี้คือสมมุติว่าในห้องนี้มีคนคนหนึ่งผมไม่ชอบคนนี้ผมไม่ชอบเขา
เออ
ผมเข้ามาปุ๊บทำเป็นมองไม่เห็น
เออ
แต่จริงๆผมเห็นว่าเขาอยู่แต่ผมเลือก
อ่าอ่า เออ
ที่จะไม่มองไม่เลือกที่จะไม่รับรู้
เออ ครับ
มันถึงมีอันนี้เป็นคำว่า ignore
ครับ
เลือกที่จะไม่รับรู้คนที่มันเป็นอย่างนี้นะมันไม่ใช่มันตรงข้ามกับดำดำนี่คือโง่ใช่ไหมสมองแต่
ครับ
ignore นี่คือมันมักจะเป็นกับพวกฉลาด
ฉลาดเกิน
อีโก้เยอะเราประสบความสำเร็จแล้วมึงเป็นใครคุณเป็นใครคุณจะมาสั่งสอนผม
ผมเข้าใจ มองไม่ขึ้น
จริงๆแล้วผมก็รู้ว่าเฮ้ยคุณกำลังมาแล้วนะแต่ผมดูถูกคุณน่ะผมเลือกที่จะไม่มองไม่ขึ้นอย่างที่ว่าโลกนี้มักจะเป็นกับเศรษฐีเยอรมันญี่ปุ่นเป็นไหม
ครับ เออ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 เป็น
เป็น
คือประสบความสำเร็จเยอะเนี่ยจะเป็น
ประสบความ จะเป็น ignore นี่เนี่ยที่
เออเออใช่ใช่
คำถามที่พี่ผมถาม
เออไม่ใช่โง่หรอกเขาเรียกว่าเศรษฐีเศรษฐีที่เย่อหยิ่ง
มันเป็นเงี้ยอีโก้ อีโก้จะเอาชนะมันก็เลยเลือกที่จะไม่รับรู้ความเป็นจริง
อีโก้ อ่าอ่าอ่า
มันจะสร้างโลกของโลกเพราะตัวเองเคยยิ่งใหญ่อ่ะ
มองภาพให้แคบ
ก็จะอยู่อย่างเงี้ยคิดว่าถ้าตัวเองดันทุลังไปอย่างนี้นะเดี๋ยวรัสเซียจะต้องแพ้
อืมอืมอืม เออเออ
มันแพ้ที่ไหนอ่ะ
ไม่มองสภาพความเป็นจริง
ตอนนี้เยอรมันบาทแตกไปเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้เขามองออกแล้วล่ะว่าเขาที่เขาทำน่ะมันผิดฉะนั้นเขาก็เลยต้องกลับตัวถึงเวลาแล้ว
สหรัฐเตรียมถอยแล้วไงตอนนี้
ก็เห็นรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐยังคุยกับรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซีย
อันนี้มันเกี่ยวข้องกับมาริอูโปลเหตุการณ์ว่าใครอยู่ในมาริอูโปลด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่
ต้องมีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์การเรื่องตัวประกันอะไรพวกนี้ก็ผมก็แหงอยู่แล้วล่ะก็จะคุยกันต้องคุยกันแลกเปลี่ยนผลประโยชน์แหละว่าเฮ้ยในเมื่อหรือเอามาริโอบอยหรือก็ส่งคืนคนของอ้วมา
แน่ใจเดี๋ยวก็ต้องวิเคราะห์ คือข่าวมันออกมาแค่ว่ารัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยชื่ออะไรออสตินใช่ไหมออสติน
คาออสติน
ก็คุยกับซอยกูนี่คือรัสเซียกลาโหมรัสเซียเซอร์เกย์ซอยกูก็บอกว่าข่าวมันออกมาแค่ว่าให้รัสเซียหยุดโจมตีโดยทันที
ซอยกู ครับ ครับ <laughs> อยู่ทำไม
ก็ดูอ่านข่าวมันเขียนแค่นี้
<laughs> อยู่ทำไม
ใช่แต่พี่อ่านข่าวมันเขียนแค่นี้ถูกป่ะ
มันก็ต้องมีรายละเอียดของมันมั้ง
ก็แล้วเราอ่านข่าวเราเคยตั้งคำถามไหมอ่ะแล้วยังไงต่ออ่ะแล้วยังไงต่ออ่ะใช่ป่ะ
ครับ
มันต้องมีรายละเอียดว่าเจรจากันเรื่องอะไรทำไมมันเป็นความลับนักเหรอถึงบอกไม่ได้อ่ะ
ครับ
อันนี้ก็อันหนึ่งทีนี้ที่ผมบอกว่าสหรัฐเตรียมถอยเนี่ยเพราะตอนนี้อนุมัติงบมาแล้ว 40,000 ล้าน
อืม
40,000 ล้านช่วยยูเครนแต่โดยสาวไส้นะคนที่สาวไส้ไม่ใช่ใคร ก็เป็นสสอเมริกาเองนั่นแหละแลนพอลรู้จักแลนพอลเขาเป็นลูกชายของรอนพอลรอนพอลนี่ก็เคยเป็นผู้สมัครประธานาธิบดีอิสระของอเมริกา
อืม ครับ
มันจะมีสสน้ำดีอยู่ที่ว่าพวกไอเนี่ยที่ว่าไม่อยู่ภายใต้ deep state นะ
ครับ
ก็มีพวกตุลสีกาบา รอนพอลแรนพอลแล้วก็มันจะมี 4-5 คนเนี่ยที่ออกมาพูดเรื่อง Deep State ในอเมริกาเนี่ย
ครับ
ออกมาพูดเหมือนเราคุยกันอย่างเงี้ย
ฮะ
ซึ่งการเมืองอเมริกานี่มันก็โดนคุมโดย2พรรคใช่ป่ะ Republican กับ Democrat ใช่ป่ะ
ครับ
Democrat เนี่ยมันเป็นลูก Republican นี่หลานใช่ไหม
อืม อืม
ธรรมดาคนเราก็ต้องรักลูกมากกว่าหลาน
ฮะ
เพราะฉะนั้นลูกสั่งอะไรให้มันไปบุกใครไปหมด
อ่า
หลานบางทีมันจะถอนทหารมั่งอะไรมั่ง
เป็นธรรมชาติมัน
อย่างทำตอนจะมาเป็นประธานาธิบดีก็ประกาศว่าเอ้ยเดี๋ยวจะถอนทหารออกจากอิรักไอ้นู่นนี่ใช่ไหม
ครับ
ทีนี้งี้เอาเรื่องพูดเรื่อง 40,000 ล้านครับแรนพอเขาก็แปลยติบอกว่าอนุมัติงบไป 40,000 ล้านเนี่ยประชาชนอเมริกาเนี่ยยังไม่มีอะไรจะกินแล้วตอนนี้
ฮะ
นมผงเป็นไง
ขาด
ขาดไปเฮ้ยคุณเอา 40,000 ล้านไปช่วยยูเครนคุณใช้ยังไงคุณใช้ยังไงมีรายละเอียดไหมเซ็นกันนี่ยกมือกันเนี่ยก็เลยต้องชะลอไป
<laughs> อืม
แล้วก็มันก็มีคนหนึ่งก็ชื่อมาเจอรี่นะเทเลกรีนเขาพูดเลยบอกว่าไอ้งบเนี่ยสสคนนี้เขาบอกว่ามันเป็นการฟอกเงินนะสงสัยว่าจะเป็นการฟอกเงินคือจะทิ้งทวนแล้วไงฟอกเงินแล้วสุดท้ายเนี่ยงบต่างๆเหล่านี้มันจะไปเข้ากระเป๋าหน่วยงานต่างๆไปเข้ากระเป๋า NGO ที่มีสัมพันธ์กับนักการเมืองในรัฐบาลเขามาพูดอย่างนี้เลยแค่57 คนโหวตค้านกรีนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นทั้งหมดที่พูดเนี่ยเดี๋ยวมันมีข่าวอยู่อะไรอยู่ก็เปิดให้ดูเนี่ยเสร็จแล้วทีนี้มันก็มีโฆษกสภารัสเซียเนี่ยวโลดินเนี่ยเขาก็ไปได้ข้อมูลมาเขาก็ออกมาพูดว่าเงิน
ครับ ครับ
40,000 ล้านเนี่ยยูเครนได้จริงๆแค่ 15% เท่านั้นเอง
โอ้โห
แต่เวลาจ่ายคืนต้องจ่ายเต็ม
เอา
คุณไหม
<laughs>
วิธีการอย่างเงี้ย
ตายแล้ว
คุณหรือเปล่า
ได้ 15%แล้วจ่ายคืนเต็มโอ้ย
45.2% จะเอาไปให้นาโต้ในประเทศอื่นๆโดยเป็นข้ออ้างว่านาโต้พวกนี้ก็จะมาช่วยยูเครน
อ๋อ
แล้วก็ 4.8% ก็เอามาใช้กับ refugee ผ่านองค์กรต่างๆผ่องไปทางนั้น
อ๋อ อ๋อ
เสร็จแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะจ่ายยูเครนไม่ได้ให้เป็นเงินให้เป็นอาวุธ
อ๋อขายอาวุธ
เสร็จปุ๊บยูเครนถึงอยู่มือยูเครนจริงๆ 15% 15% แล้วพี่กี้ผมหักกี่เปอร์เซ็นต์ก็ยังไม่ทราบถูกไหม
อืม
พี่กี้แกก็นั่งอมฮอนรอแล้วว่างบเมื่อไหร่จะมา
ครับ
แล้วพรรคพวกพี่กี้อีกอะแล้วกว่ามันจะลงไปถึงยูเครนข้างล่างได้เป็นไงชาวยูเครนทุกวันนี้ที่เขามาตกระกำลำบากอยู่ที่เมืองไทยก็มีนะ
ครับ
พวกนี้เราน่าสงสารเขานะ ถ้ามีใครมีโอกาสได้เจอได้รู้จักเนี่ยถ้าอยู่ในฐานะที่ช่วยเขาได้เนี่ยผมก็ขอร้องนิดนึงว่าเราเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะเขามาต่างบ้านต่างเมืองมาตกระกำลำบากเนี่ยเราช่วยเขาคนยูเครนก็ไม่ได้มีความผิดอะไรงานนี้เนี่ยจำเลยที่1เนี่ยคือนาโต้จำเลยที่2ก็ถึงจะเป็นรัสเซียที่
ครับ
ยูเครนนี่บ้านแตกสาแหรกขาดเนี่ยคนยูเครนเนี่ยเขาไม่ได้มีความผิดอะไรเลยตรงเนี้ยสุดท้ายเนี่ยเงินมันจะไปเหลือถึงชาวยูเครนกี่เปอร์เซ็นต์นะ
น่าสงสาร
เทียบกับสมัยก่อนในก๊กมินตั๋งรบกับพรรคคอมมิวนิสต์อ่ะโอ้โหอเมริกาทุ่มทุนทุ่มเงินทุ่มอะไรไปมหาศาลเลยดูแล้วโอ้โหก๊กมินตั๋งชนะแน่
อืมคล้ายๆกันนะคล้ายๆกันนะ เออใช่ใช่ ใช่ใช่
ไม่ใช่อ่ะคุณไปมอง input ไม่ได้คุณต้องมอง output
ฮะ
คุณต้องมองว่า input เงินที่มันเข้าไปเนี่ยพอมัน output ออกมาเนี่ยมันเหลือเท่าไหร่
มันจะถึงมือเท่าไหร่
เพราะว่าฝั่งอเมริกาก็ตัดเปอร์เซ็นต์ไปแล้วถูกไหมแถมที่อาวุธที่เขามาให้ตีเป็นเงินเนี่ยมันก็แพงมหาศาลพอมาถึงเจียงไคเชกก๊กมินตั๋งแล้วก๊กมินตั๋งกินไหมอ่ะ
ก็กินไปอีกเยอะ
แล้วมันถึงแล้วมันเหลืออาวุธแต่ตรงข้ามกับพรรคคอมมิวนิสต์ดูแล้วโอ้โห
ลบแบบยากจนไง
ซอมซ่อรบแบบยากจนแต่ว่าทุกบาททุกสตางค์ของเขาเนี่ย
ประสิทธิภาพ
ประสิทธิภาพทั้งนั้นถ้าคุณดูแค่นี้นะคิดคณิตศาสตร์ง่ายๆว่าเฮ้ยทำไมเงินเข้ามาขนาดนี้อาวุธเข้ามาอย่างนี้มันสู้อีกฝั่งไม่ได้อีกฝั่งมันงบนิดเดียวอ่ะ
อืม
แต่คุณต้องดูให้ถึงปลายน้ำสิคุณต้องดูถึงเอาพุตสิคุณถึงว่าโอ้ไอ้งบที่เข้ามาเนี่ยแม่ง
ละลายไปข้างทาง
ถังรูมันเยอะมันรั่วออกหมดอ่ะ
<laughs> ตักน้ำมีแต่รู
ถูกป่ะ มันถึงสู้ไม่ได้หรือเอางี้ล่าสุดอัฟกานิสถานเฮ้ยทำไมอเมริกาถอนทหารไม่กี่วันมันแตกเลยวะ
อืม
เนี่ยไหนทหารอัฟกานิสถานมีเป็นแสนแสนคนน่ะ
300,000 คน
300,000 คนน่ะ300,000 คนมันหายวับไปกับตาได้ไงอ่ะ
มันไม่สู้อ่ะ
ส่วนหนึ่งไม่มีใจสู้แต่จริงๆอ่ะไม่มีครับทหาร300,000 คน
อ๋อมีแต่ ตัวเลข
มีบัญชีเงินเดือนของทหาร
อ่า
300,000 คนแล้วไอ้บัญชีเงินเดือนเนี่ยคุณเอาไปรบกับตาลิบันได้ไหมอ่ะ
อืมมีแต่บัญชี
ตัวมันอยู่ไหนอ่ะ
ตัวจริงๆอาจจะมีไม่ถึง
นี่ไงเนี่ยล่าสุดเลยอัฟกานิสถานเป็นอย่างนี้ทีนี้อย่างเงี้ยก็คือคนเขาก็มองแล้วอันนี้เป็นการทิ้งทวนแล้วคือรู้ว่าไปไม่ได้แล้วจะทิ้งทวน
โอ้ยเนี่ยรัฐบาลสหรัฐแย่ขนาดนี้ก็จะไปรอดเหรอถ้าเกิดคอร์รัปชันอะไรเงินขนาดนี้น่ากลัว
ก็พี่ดูดิสมัยก่อนเนี่ยไปอเมริกาเรายังดูบ้านเมืองเขาซีวิไลใช่ไหมตอนนี้มาดูในคลิปดิเฮ้ยอะไรวะทำไมมันมากางเต็นท์นอนกลางถนนเมื่อก่อนไม่มีนะ
เออใช่ ใช่ใช่ใช่
homeless มันก็มีบ้างนิดหน่อยตามไอ้ใน downtown ในอะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่โอ้โหมันมาปักหลักกางเต็นท์กันเป็นล่ำเป็นสันอยู่ใน park อยู่อะไรสมัยก่อนไม่มีนะแล้วพี่ดูรถไฟใต้ดินนิวยอร์กดิตอนนี้โอ้โหอะไรวะมันสลัมคลองเตยป่ะดูแบบโอ้โหสภาพมันดูไม่ได้เลยอ่ะ
ผู้นำเขาไม่เห็นเหรอผู้นำสหรัฐไม่เห็นเหรอ
คือไอ้ภาพที่เราคิดเนี่ยเราคิดถึงสมัยก่อนใช่ไหม
แล้วมายุ่งกับยูเครนทำไมไม่ไปดูแลบ้านตัวเอง
ก็ผมถึงบอกไงตอนนี้เขาทิ้งทวนแล้วไงเขาหาทางลงแล้วไง
หมายความว่าทิ้งทวนหมายความว่าเขาจะเอางบเข้าไปให้มันได้เงินคืนมา
เจี๊ยก่อน
แล้วก็ที่เหลือก็แล้วแต่ละช่างละ
แล้วแต่ละเอามีเงินเลือกตั้งคราวหน้าแล้ว
อ๋อ ขอให้มันมี 40,000 ล้านเข้าไปแล้วเอาเงินกำไรมาเสร็จแล้วคนใช้หนี้คือประชาชนยูเครนและตัวเองก็พอละ
คือนักการเมืองเนี่ยมันก็จะหางบอยู่แล้วถูกป่ะ
โอเคเข้าใจละ
ไอ้นี่มันไปไม่รอดแล้วกูทิ้งทวนเลยก็เอาอัดงบลงไปเงี้ยเพื่อจะผันเงินออกมา
อ่า เอาอ๋อ อ๋
นี่เขาก็วิเคราะห์กันอย่างนี้
เข้าใจเข้าใจ
ทีนี้เริ่มหาทางลงแล้วไง
อืม
แต่ว่ามันยังไม่มีใครเอาบันไดมาเชิญลง
อ๋อถึงว่าโจไบเดนเริ่มจะทิ้งยูเครนเลยไปคุยกับญี่ปุ่นกับเที่ยวนี้ก็เลยมานี่ละไม่เอาละไม่พูดกันละ
มันจะมา
ทำไมมีเวลามานั่งเนี่ยวะ
มันจะย้ายมาด้านนี้แล้วไง
โอ้ยมันมีเวลาได้ยังไงว่ายูเครนยุ่งตายห่า
หนึ่งสัญญาณที่จับตัวนี้ได้ก็คืออะไรรู้ไหมที่ว่าเขาหาทางลงเนี่ย
ครับ
เจเน็ต เยเลนรัฐมนตรีคลังสหรัฐเขาบอกมาแล้วว่าเอ้ยการไปยึดทรัพย์สินรัสเซียไม่ถูกต้องนะ
ครับ
สวิตถอยไปแล้วเห็นป่ะ
ครับ
สวิตนี่ทะลึ่งเป็นกลางมาตั้งโอ้โหเป็นร้อยปีคุณไปทำอย่างนั้นเนี่ย
สวิตถอยยังไงเขาจะคืนเงินเหรอ
ไม่เขาไม่ยึดแล้ว
อ๋อคืนเงิน
เขาจะคืนแต่ว่ามันความเสียหายมันเกิดแล้วไง
ก็ความเชื่อถือมันก็ไปก่อนนะ
แล้วคุณคิดดูมหาเศรษฐีซาอุเอยอะไรเอยมันจะโอ้โหกู
มันก็ไม่มั่นใจ
ไม่ไหวแล้วบ้างอย่างเงี้ยถูกป่ะ
อืมใช่ใช่ความเชื่อถือก็ไป
ใช่ป่ะ
ฟื้นความเชื่อถือนี่ลำบาก
โอ้ลำบากแล้วลำบากแล้วโอเคท
อืม
ีนี้อย่างที่ผมบอกเนี่ยเริ่มหาทางลงแล้วตอนนี้ก็ต้องไม่มีคนเอาบันไดมาเชิญก็ต้องลงมาเองก็เจเน็ตเยเลนบอกยึดทรัพย์รัสเซียผิดกฎหมายนะ
อ๋อ ทำไม่ได้
ทำไม่ได้แต่ผมถามนิดนึงถามกลับก็คุณก็พูดเลยสิถ้าผิดกฎหมายคุณก็พูดเลยสิตอนคุณคว่ำบาตรใหม่ๆอ่ะ
ตอนแรกๆทำไมไม่พูดวะ <laughs> พูดตอนนี้ <laughs> รอตั้ง3
ทำไมไม่พูดอ่ะ
เดือนกฎหมายทำไมมันช้าจัง3 เดือน
นี่คุณเห็นว่าบาตรแตกแล้วใช่ไหมอ่ะใช่ป่ะ
<laughs> เยเลนนี่ก็เก่งนะผมสังเกตเยเลนหลายทีเลยนะเยเลนเขาจะพูดอะไรเนี่ยประเภทเนี้ย
คือจังหวะผมมองว่าเขาทีมเดียวกันแหละไบเดนเยเลนอะไรเงี้ยเขาทีมเดียวกันแหละ เขาก็บอกว่าหาทางลงละเล่นอย่างนี้ซะอะไรอย่างนี้
บทบาท ประชุมกันใช่ไหมเยเลนจัดการตัวนี้หน่อยนะเนี่ยจัดการออสตินจัดการตรงนี้หน่อยคุยหน่อยนะ
พูดอย่างนี้ ใช่เปิดทางถอยไงเปิดทางถอย
พร้อมกันคุยเพราะว่าเหตุผลก็มีมติร่วมกันละ
ถูกประเด็นที่สองที่ว่าแหล่งข่าวเขาวิเคราะห์กันอย่างนี้นะเป็นเรื่องการแลกตัวประกันหรือเปล่า
เออ
ตรงนี้ยังไม่ฟันธงยังไม่แน่แต่ว่าวิเคราะห์มาเอามาว่าอย่างนี้
ก็มันแตกแล้วนี่มาริโอ
ว่ามาริอูโปเนี่ยตอนหน้านี้เขามีพูดว่าเฮ้ยมันมีปลาฉลามปลาวาฬอยู่ในนั้นนะ
ต้องโดนจับไปละ
แต่ก็ คนก็ยังไม่กล้าแต่ว่าพวกนาโต้ตอนหลังมันมีออกมาเนี่ยสองคนใช่ไหมที่ทยอยออกมาพลโทที่แคนาดาแล้วก็พลเอกที่สหรัฐก็มาบอก
ครับ ที่บอก fake news fake news อ่ะ
fake news อีกส่วนหนึ่งเขาก็บอกว่าจริงแต่ว่าพวกนี้มันลาออกจากราชการไปแล้ว
เอาไปช่วยพิเศษ
แต่อันเนี้ยมันเป็นโปรโตคอลมันเป็นระเบียบวิธีปฏิบัติอยู่แล้วอย่างเจ้าหน้าที่รัฐบาลสหรัฐเนี่ยพอไปประจำไต้หวันคุณต้องลาออกก่อนนะคุณไปในฐานะคุณ
ส่วนตัว
เสร็จปุ๊บพอคุณเสร็จภารกิจไต้หวันคุณกลับมาคืนตำแหน่งเดิม
เอามาเข้ามาใหม่
แต่ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้น
ปฏิเสธเลยไม่เกี่ยว
ผมเป็นพลเรือนใช่ผมพลโทก็อันนี้เป็นวิธีปฏิบัติก็ลาออกก็ถูกแล้วไงลาออก
ไม่เกี่ยว เออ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 หลักการทั่วไป
ถูกป่ะก็เขาก็จะไม่อ้างได้
หลักการทั่วไป
ทีนี้อย่างนี้มันก็มีคนทยอยมอบตัวมาเรื่อยๆใช่ไหมแต่ว่าเขาวิเคราะห์กันว่ามันมีใหญ่กว่าปลาฉลามเนี่ยมันมีปลาวาฬอยู่ในนั้น
<laughs> เพราะว่าอะไรเลย
เราไม่รู้ไงก่อนหน้านี้เรื่องปลาฉลามเราก็ยังไม่กล้าพูดเพราะมันยังไม่เห็นไงตอนนี้มันมีปลาฉลามผมเขาบอกว่ามันมีปลาวาฬอยู่ในนั้นด้วย
<laughs>
และไอ้พวกที่ทยอยมอบตัวออกมาตอนนี้เสบียงมันน้อยแล้วใช่ไหม
ครับ
เสบียงเนี่ยสมมติว่า1,000 คนเนี่ยมันอาจจะอยู่ได้แค่อาทิตย์เดียวแต่ถ้ามันออกมาจาก700คนนะ
ครับ
ไอ้ 300คนที่เหลือนี่มันยังซื้อเวลาได้
อ๋อ อีกนานหน่อย
เพื่อจะมีการเจรจาการอะไรก็แล้วแต่
เออ
แล้วถ้าปลาวาฬมันมีจริงนะ <laughs> มันก็เป็นไปได้สองอย่างสุดท้ายเนี่ยถ้าช่วยไม่ได้เนี่ยรัสเซียจับได้เขาจะเอาปลาวาฬออกมาโชว์ตัวมันใหญ่ราคามันแพงถูกไหมหรือมันเป็นไปได้อีกอย่างว่ารัสเซียก็จะเงียบเลยแล้วเก็บอันเนี้ยไว้เป็นทีเด็ด
ครับ ครับ อ๋อ
ไว้เป็นทีเด็ดอ้าวจะคุยกันยังไงจะให้ผมช่วยกันยังไงก็ว่ามา
อ๋ออ๋อเป็นไม้เด็ด
อย่างนี้ก็เป็นไปได้ ทีนี้มันก็เป็นการวิเคราะห์เพราะเรายังไม่เห็นปลาวาฬเราก็ยังไม่รู้ว่ามัน
ครับ
มาพูดประเด็นนี้ว่าทำไมรัสเซียถึงยืนหยัดได้ถึงตรงนี้ผมเคยวิเคราะห์ไปแล้วเขาบีบรัสเซียหนักๆเนี่ยก็มี 2-3 เรื่องถูกไหมก็1คว่ำบาตรสวิตบาตรแตกไปแล้วใช่ป่ะ2ยึดทรัพย์
ครับ ครับ ครับ
ยึดทรัพย์ตอนนี้ก็บอกว่าจะเอาไป เอาทรัพย์รัสเซียที่ยึดเนี่ยเอาไปใช้กับยูเครนเจเน็ตเยเลนโดดละเริ่มโดดละบอกว่าเอ้ยทำงี้ผิดกฎหมายทำไม่ได้
ครับ ฮะ
รัสเซียเขาออกกฎหมายเมื่อ
ยึดทรัพย์เหมือนกัน
ก็บอกว่าเอ้าต่างชาติที่ถอนเอาไปเนี่ยผมยึดทรัพย์คุณนะ
เออยึดทรัพย์
เขาก็เอากลับถูกป่ะแล้วเขาก็ไม่เดือดร้อนอะไรคุณแมคโดนัลล์คุณไปเนี่ยเขามีมาร์คโดนัลล์อ่ะ KFC ออกไปเขามี KGB
ใช่
ใช่ไหมสตาร์บัคตอนนี้สตาร์บัคถอน
ครับ
ก็เดี๋ยวเอาสตาร์บังไปก็ได้สตาร์บังที่หน้า
<laughs> ก็ตามบัตร อ่าใช่ใช่
ผู้จัดการอ่ะเดี๋ยวสตาร์บังขยายแฟรนไชส์ไปรัสเซียก็ได้
ไม่ยาก เปลี่ยนชื่อนิดหน่อย
ถูกป่ะ ไม่ก็ไม่เดือดร้อนอะไรใช่ไหมเขาก็อย่างนี้สาเหตุที่รัสเซียยังยืนหยัดได้หนึ่งรัสเซียผลิตอาวุธเองต้นทุนเลยมันเลยต่ำ
ครับ นะฮะโรงงานตัวเอง
ผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ราคาอาวุธที่สหรัฐที่เขาขายให้ฟังนะเวอร์วังอลังการ เขาบวกมาแล้วไม่รู้ตั้งกี่ร้อยเท่าสินค้าอะไรก็ตามนะพี่ในโลกนี้ถ้ามันเป็นสินค้าผูกขาดนะมันบวกราคาเท่าไหร่ก็ได้ผูกขาด1 2จำเป็น จำเป็นมาอีกแล้วนะ
อืม
จำเป็นต้องใช้อันเนี้ยบวกราคากระจาย
อ้างความมั่นคงเนี่ย
อาวุธราคานี่แพงมหาศาลเอางี้ผมเล่าประสบการณ์ตรงเกี่ยวข้องกันนะเอาเครื่องบิน 737 NG เนี่ย
อ่า
ถ้าเราเดินเข้าไปเวลาเรา boarding ไงผู้โดยสารเดินเข้าไปปุ๊บเลี้ยวขวาจะเข้าไปที่นั่งซ้ายมือประมาณที่นั่ง
ครับ
23 DF เนี่ย
ครับ
มันจะมีช่องเล็กๆมันจะมี พลาสติกสี่เหลี่ยมประมาณเนี้ยมันเป็นตะแกรงแล้วก็มีไส้กรองประมาณอันประมาณเนี้ยประมาณ2นิ้วเนี่ยมีวันหนึ่ง engineer เครื่องบินเขาก็ถามผมบอกพี่รู้ป่ะอะไรตัวที่พี่ชี้เนี่ยมันราคาเท่าไหร่ผมก็บอกเอ้ยอย่างนี้ไอ้บั้นหม้อมันก็ไม่เกิน150 บาทหรอกวะ เอาให้ถ้าสมมติอะไรหายากผมให้500 500หายากหน่อยแต่อันนี้มันเป็นอะไร5บินเครื่องบินใช่ไหม
บวกไปอีก
ผมเติมศูนย์ให้อีกตัว 5,000 บาท
5,000 บาท
บอกพี่พูดถูก 5,000 แต่ไม่ใช่บาทครับ
5,000 ดอลลาร์
5,000 ดอลลาร์
กองอะไรอ่ะ
กองอากาศครับ
กองเพื่อ
ก็เป็นระบบของเขาอะที่มันกอง
5,000 ดอลลาร์
5,000 ดอลลาร์อะไรง่ายง่ายง่ายๆเป็นพลาสติกเนี่ยเป็นตะแกรงแล้วก็มี
อันนี้มันขายทองคำเลยนะเนี่ยไปชั่งกิโลนี่มันแพงกว่าทองอีกนะ
คิดเป็นเงินไทยตีเอาแค่30 บาทพอ
150,000นะ150,000นี่ทองคำยังถูกกว่านะอีกก้อนนะ
ดูเลย ถ้าเกิดว่าผมตีไว้ 5,000 นะที่ตีเวอร์แล้วนะไอ้นี่มัน
เออ
150,000 มันกี่เท่าอ่ะมันบวกราคามันเป็น100 เท่าอ่ะ
อันนี้บ้าไปแล้วนะ
ไทยเราจะมาซื้อเครื่องบิน F-35 เนี่ยดู
ผมยังสงสัยเหมือนกันนะเครื่องบินลำเป็นหมื่นล้านนี่มันบ้าไปแล้วนะ
ดิ เนี่ย
แล้วมีคนโง่ไปซื้อด้วยนะ
พูดเลยก็ได้อันนี้ผมคำนวณเล่นๆนะอาจจะไม่ตรงนี่คำนวณสนุกสนุกอาจจะไม่ตรงดูในเว็บเดี๋ยวมี
ครับ
reference ให้ไทยซื้อ F35 F35 นี่ลำ442ล้านเหรียญ US ใช่ไหมอ่ะบวก option อย่างรถมันก็ต้องมี option ใช่ป่ะบวก
อ่า
option ติดอิเล็กทรอนิกส์นู่นนี่เอาตีแบบถูกๆเอาลำละ200ล้าน
อาวุธรถอีกอะ 200 ล้าน
ราคาข้าว FOB ในเว็บไซต์ของเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ไป
ครับ
นะข้าวขาวเกรด B 482 ดอลลาร์ต่อตันตีซะ500ผมให้500เลยผลสำลิดของปี 64-65 ที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยมี28ล้านไร่สมมุติว่าเป็นผลิตข้าวขาวเกรดนี้เกรดเดียวหมดนะผลผลิตไร่เองตกประมาณ650กิโลต่อไร่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้ประมาณได้ข้าวประมาณ 18,000 ล้านโลใช่ป่ะราคา FOB ข้าวขาวเกรด B เนี่ยตีประมาณ500 US คูณ 18,000 ล้านโลก็จะได้9ล้าน billion ถ้า F35 ลำละ200ล้านพี่รู้ไหมซื้อได้กี่ลำซื้อได้ตั้ง45ลำเนี่ยมันก็ดูดิเราเอาข้าวทั้งประเทศไปแลกเครื่องบินก็ได้ 45ลำเนี่ย
อืม อืม
แล้วเครื่องบินนี้ใช้รบกับอเมริกาได้ไม่ได้นะ
อืม
ถ้าเกิดมันจะไม่ให้เราขึ้นเนี่ยเดี๋ยวมันปิดระบบเราก็เรียบร้อยแล้วไปไม่เป็นละ
9,000หารด้วย200 45ลำ
ลำละ200ดอลลาร์ไอ้200ล้าน
200 ล้านดอลลาร์ก็ประมาณ6-7 พันล้านน่ะ
อ้าวก็ดูดิเนี่ย
เครื่องบินโบอิ้งไอ้737ลำเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยแล้วแต่ option แล้วแต่ว่าตัวสั้นตัวยาวอะไรอีกก็ร้อยขึ้นน่ะตีละ190
เออ เออ
100ประมาณ
F-35นี่แพงกว่าโบอิ้งสองลำ
โอ
ประมาณโบอิ้งสองลำอ่ะ
้ยมันไม่ใช่อะไร F16 ก็ว่าไปอย่าง F35 มันของใหม่อ่ะของใหม่เทคโนโลยีใช้วัสดุล้ำสมัยมันก็บวกกระจาย
อ๋อ มันหนักกี่กิโลเนี่ยอยากรู้ว่าถ้าเอาทองคำไปทำ <laughs> คงจะ
ผมถึงบอกอันนี้มาถึงประเด็นรัสเซีย
ครับ
ต้นทุนอาวุธเนี่ยมันไม่ได้แพงขนาดนั้น
ครับ
มันต่ำกว่านั้นเป็นร้อยเป็นพันเท่าแล้วรัสเซียเขาเป็นคนผลิตเองเขาไม่ได้ซื้ออ่ะ
ครับ ครับครับ
คุณนี่โอ้ยรัสเซียอยู่ไม่ได้แล้วทำสงครามเนี่ยมันต้องใช้ชั่วโมงหนึ่งเดือนหนึ่งเป็นพันล้านหมื่นล้านต่อวันนะ
โอ้เขาผลิตรถถังทีเป็นหมื่นหมื่นคันนะ
จริงๆ cost มันไม่ได้ขนาดนั้นคุณเอา cost ของคุณเนี่ยที่คุณไปซื้ออาวุธอเมริกาแล้วคุณมาคำนวณว่ารัสเซียเนี่ยทำสงครามใช้เงินวันเท่านี้เท่านี้
เหมือนร
ไม่ได้
ถยนต์เลยนะรถยนต์คันหนึ่งเนี่ยสมมติว่าราคา500,000เนี่ยต้นทุนประมาณที่โรงงานประมาณสัก80,000
ถูก โอ้โหแต่นี้เวอร์กว่า รถไอ้รถยนต์เยอะฮะเวอร์เพราะว่ามันสุผูกขาดถูกป่ะ
<laughs> ครับครับ
แล้วคุณต้องใช้อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนการทำสงครามของรัสเซียจริงๆมันไม่ได้แพงขนาดนั้นมันต่ำกว่านั้นเป็นร้อยเท่าแล้วเขาผลิตเองด้วยอ่ะเขาไม่ได้ซื้ออ่ะถูกป่ะ
อืมใช่ใช่ใช่
มันก็ยิ่งต่ำวัตถุดิบอะไรเขาก็มี
อย่าไปคิดว่ามันแพงขนาดนั้น
ไม่แพงไม่แพงสอง ค่าเงินใช่ไหม
อ่ามีส่วน
ค่าเงินแข็งโอ้ตอนนี้รูเบิลเท่าไหร่แล้วอ่ะ
อืม
60ล่าสุด 60ใช่ไหมแล้วมันจะแข็งขึ้นไปเรื่อยๆจาก 150อะตอนนี้มันเหลือใช่ป่ะคุณต้องซื้อก๊าซซื้อน้ำมันจากรัสเซียแพงขึ้นใช่ไหมเกือบเป็นเท่าตัวเลยใช่ไหมใช่ป่ะทีนี้มันก็มีคนมาบอกว่าเอ้า
ใช่ ใช่ ครับ อืม อืม
demand supply เอาก็ในเมื่อก๊าซรัสเซียแพงกูไปซื้อเจ้าอื่นมันมีไหมล่ะคุณจะเอาเดี๋ยวนี้มันมีขายไหม1 2คุณไปซื้ออเมริกาผมก็อธิบายไปหลายรอบแล้วกว่ามันจะมามันเช่าเรือมันอะไร
มันไม่มีด้วยเหรอตอนนี้
gap ราคามันห่างกันเยอะไงถึงแม้ของรัสเซียเนี่ยเงินมันแข็งราคามันขึ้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 นมันก็ยังมี gap อีกเยอะถูกไหมคุณยังไม่สามารถสวิตช์ไปซื้อไอ้ราคาที่ใกล้เคียงกันได้เพราะฉะนั้นรัสเซียเนี่ยมันมีแต่รับกับรับถูกป่ะ
ใช่ใช่
ยิ่งขายแก๊สขายน้ำมันได้ราคาเพิ่มกว่าเดิมเป็นเท่าตัว
ตอนนี้เขาต้นทุนเขาเท่าเดิมแหละแต่ว่าเขาขายได้แพงขึ้นหลายเท่าแล้ว
โอ้โหแล้วมันจะอยู่ไม่ได้ได้ไง
ตอนนี้รัสเซียรวยแล้วเพราะว่าเขาขายแก๊สน้ำมันเขาก็ได้กำไรมหาศาล
สามจีนรวยตอนนี้จีนช่วยถูกป่ะ
ครับ
จีนก็หนุนทุกอย่างแล้วอีกอย่างตอนนี้ที่เขา ทำกันอยู่3ประเทศจีนแล้วก็มีอินเดียด้วยเนี่ยตอนนี้เยอรมันจ่ายก๊าซเป็นยูโรใช่ไหม
ใช่
ยูโรเข้าแก๊สพรอมแบงก์2บัญชีแก๊สพรอมแบงก์ก็ไปแปลงเป็นรูเบิล
ครับ
เขากำลัง work กับรัสเซียตรงนี้อยู่ว่าถ้าลองมาเป็นเทียบเป็นมาตรฐานทองคำอ่ะ ใช่ไหมแล้วแปลงกันเนี่ยแล้วมันมาแปลงเป็นรูเบิลเนี่ยมูลค่าที่แท้จริงเนี่ย
อืม
standard มันควรจะอยู่เท่าไหร่
ครับ
ตอนนี้ก็กำลัง work กันตรงนี้อยู่ใช่ไหมถ้าอย่างฮังการีบอกหนูเด็กดีค่ะจ่ายยอมจ่ายเป็นรูเบิลมันก็จะถูกหน่อยถูกไหม
อ่าอ่าอ่าจริงจริง
อย่างเยอรมันท่ามากเล่นตัวเยอะเล่นตัวเยอะก็แพงไปใช่ไหม
แล้วจากยูโรก็ดีนะเขาก็ได้กำไรมากขึ้นไงรัสเซียชอบ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันหนึ่งเมื่อเขาพร้อมเมื่อตรงนี้มันลงตัวเนี่ยอาจจะได้เห็นรูเบิลหรือหยวนที่เป็น gold standard
ครับอ๋อเขาตั้ง gold standard ขึ้นมา
เขากำลัง work อยู่เขากำลังแต่เขาอาจจะไม่ใช้มันยังไม่
ครับ
final แต่คาดว่าน่าจะแนวโน้มน่าจะใช้น่าจะมาทางนี้แล้วมันจะไปเปิดตัวที่ตลาดเซี่ยงไฮ้
ครับ แต่มัน ครับ แต่มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นมาตรฐานใหม่นะมันอาจจะต้องมีกฎระเบียบอะไรเยอะแยะหมด
petro รูเบิล petro หยวนที่ตลาดเซี่ยงไฮ้
อ๋อเวลาจะซื้อขายล่วงหน้าก็ขอให้ใช้เป็นปิโตยูโรอายุหยวนไปปิโตรูเบิลไป
ถ้ามันเกิดถ้าตรงนี้มันลงตัวถ้ามันเกิดมันจะไปเกิดที่นู่นแต่ตอนนี้มันยังเดินไม่ถึงขั้นนู้นถ้าสมมติเราวิเคราะห์ต่อถ้าสมมติมันเกิดจริงแล้วมันไปเกิดที่ตลาดเซี่ยงไฮ้เนี่ยต่อไปเนี่ยจากภาคพลังงานมันก็ขยายไปสู่ส่วนอื่นใช่ไหม
อ๋อ อืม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 เป็นอืม
ถ้ามันขยายไปสู่ส่วนอื่นตอนนี้ไอ้ระบบเงินใหม่ที่มีทองแบ็กเนี่ยมันจะกระจายไปทั่วโลกละ
พูดยังไงมา balance กับดอลลาร์นั่นแหละเออ
แต่ว่ามันยังไม่ถึงตรงนั้นมัน
แต่เขาก็คิดไว้แล้วนะว่ามันต้องทำแบบนี้แหละอ๋ออืม
เขาคิดไว้แล้วคิดไว้แล้ว เนี่ย
ผมว่าก็จริงอ่ะ
ทีนี้มาถึงไบเดนมั่งล่าสุดใช่ไหมพอหลังจาก เรียกอาเซียนไปประชุมปั๊บเนี่ยจะเป็นนาโต้2เห็นท่าไม่ดีถอยมาหน่อยบอกอันนี้เราเป็นมาสัมพันธ์มาสร้างความสัมพันธ์กันนะไม่ได้ไปต่อต้านใครล่าสุดหลังจากนั้นการนายกญี่ปุ่นเดินสาย
ครับ
ใช่ไหมไทยอ้าวไทยเดี๋ยวญี่ปุ่นถ่ายทอดเทคโนโลยีนะอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวแต่ตรงนี้ยังไม่ลงรายละเอียดก็เดินสายนะญี่ปุ่นก็เป็นเสมียนอำเภอของในอำเภอไบเดนแต่แล้วตอนหลังไบเดนก็มาเยือนญี่ปุ่นมาเยือนญี่ปุ่นมาเยือนเกาหลีก็เรียกอินเดียมาประชุมกลุ่มไอ้กลุ่มพวกของเพื่อนไต้หวันผมเนี่ย
ครับ อืมอืม
แล้วก็มาพูดบอกว่าตอนนี้จะมาเน้นด้านนี้ไงเพราะจะเทยูเครนละ
ครับ
จะมาเน้นด้านนี้ก็มาคุยบอกให้ไบเดนให้สัมภาษณ์บอกว่าถ้าไต้หวันโดนจีนโจมตี
เออใช่ใช่คำพูดนี้สำคัญนะ
อเมริกาจะช่วย
จะสนับสนุนนะ
พอผ่านไปไม่เท่าไหร่ทำเนียบขาวบอกว่าเรายังยึดนโยบายจีนเดียวครับ
อืม
แปลว่าทุกอย่างเหมือนเดิม
คือมันเป็นบทบาทที่เขาต้องเล่นน่ะมันพูดยากเนาะ
เขาสนับสนุนไต้หวันสนับสนุนได้คำพูดมันพลิกได
เออ มันต้องพูดอย่างนั้นอยู่แล้วอ่ะถ้ามันไม่พูดเออ
้เขาไม่ได้บอกว่าเขาส่งงานอเมริกาไม่มารบกับจีนผมวิเคราะห์ไปแล้วเรื่องไอ้เนี่ย
เออ เรื่องนี้มันพูดก็ไปไปมามามันก็พูดเหมือนเดิมนั่นแหละไม่จบไม่สิ้นน่ะ
ถูกพูดเหมือนเดิมผมวิเคราะห์ไปแล้วว่าเขา balance กันอยู่เขาอเมริกาเนี่ยเขาต้องการให้ประเทศแถบนี้ด่ากับจีนทะเลาะกันไปเยอะๆแต่ห้ามรบผมวิเคราะห์ไปแล้วไอ้เรื่อง stability ใน South
ใช่ใช่ใช่งานนี้เป็นงานเขาอ่ะ
ในทะเลจีนใต้อ่ะ
อืม
ถูกป่ะแต่ถ้ารบกันจริงๆนะอเมริกาจะสนับสนุนอย่างนี้หนังม้วนเดียวกันเปลี่ยนตัวแสดงคุณดูยูเครน
อ่าเป็นเหมือนกัน
teleconference จะมาแล้วผู้นำไต้หวันจะออกทีวีจะออกคองเกรส
เหมือนกัน เอ อเหมือนกัน เหมือนกันเหมือนกัน
แล้วก็ทุกคนคองเกรสก็จะ
โมเดลเดียวกันโมเดลเดียวกันเออ
ตบมือ แล้วก็ประธานาธิบดีฝรั่งเศสอังกฤษไบเดนจะโผล่เข้าไปประชุมกับไช่อิงเหวินแล้วจะติดธงชาติไต้หวันตรงนี้
เดียว เออ เออ เออเออเออ
นี่คือการสนับสนุน
ครับครับเหมือนกันเลย
นี่คือตบมือแล้วก็เดี๋ยวก็คองเกรสก็จะอนุมัติ
ส่งอาวุธ
งด ก็ตบมือแต่ว่าจะไม่ยอมแบมือไปรับเผือกร้อนเป็นอันขาด
แต่ไต้หวันมันเล็กเกิน แต่ไต้หวันมันเล็กเกินไปนะเทียบกับยูเครนนี่แบบโอ้โหมันรบมันไม่นานขนาดนั้นหรอก3 เดือน
ไม่ มันหลายอย่างไม่เหมือนกันวิเคราะห์เดี๋ยว
<laughs> มันใกล้มากเลยใกล้จนแบบมันม้วนเดียวจบอยู่แล้ว
อ่ะแล้วอีกประเด็นหนึ่งก็พอความร่วมมือทางทหารแล้วเนี่ยทางเรื่องเรียกความมั่นคงแล้วกันเรียกเพราะมันก็ต้องมีเรื่องเศรษฐกิจคู่กันด้วยแข่งกับจีนใช่ไหมมันก็มีเอาของใหม่มาแล้ว
ครับ
IPEF ใหม่แล้วตั้งอีกแล้วใช่ไหม
มันจะเรียกว่าอะไรนะไอเพียบเหรอ
ไอไม่รู้อ่ะมันแต่ผมไม่ได้สนใจเรื่
IPF IPEC
องพวกนี้เพราะว่าอะไรเพราะเดี๋ยวคนก็ลืมแล้ว
IPEC ชื่อมันเยอะจัง
IPEFG เดี๋ยวก็มี FIJK เสร็จแล้วก็ LMNOP
<laughs>
แล้วก็ไปถึง Z สุดท้ายเพราะอะไรเชื่อผมเนี่ยไม่นานคนลืมเริ่มต้นมันแผ่วแล้วให้มาเท่าไหร่150ล้าน
ครับ
ให้ทั้งอาเซียนเลยนะ150ล้านแต่จีนก็ให้เท่าไหร่ 1,500 ล้านช่วยเรื่องโควิดเนี่ยนี่โครงการเดียวไอ้มันแบบว่ามันดูแล้วมันเขาเรียกภาษาอังกฤษเรียก
ครับ
too little too late อ่ะคุณเริ่มต้นคุณเริ่มก็แผ่วแล้วอ่ะใช่ไหม
เขามีกำลังแค่นั้นน่ะพูดไปพูดมาเหนื่อย
คุณเติมน้ำมัน10 ลิตรแล้วคุณบอกไอ้ขี่ขับรถไปเชียงใหม่ <laughs> ไปที่ไหนวะ
ก็ไปเติมเอากลางทาง
ก็ไปจอดนอนกลางทางถูกป่ะ
ครับ
มันไม่ได้อ่ะไปไม่ได้
เดี๋ยวจะสรุปข่าวพวกที่มันเป็นประเด็นที่ร้อนแรงเนาะในส่วนของจีนสหรัฐรัสเซียเนี่ยมันก็จะมีข่าวออกมาเรื่อยๆแล้วก็คิดว่าเราจะอัปเดตสถานการณ์แล้วก็มาวิเคราะห์สถานการณ์จุดต่างๆที่มันเป็นจุดล่อแหลมหรือว่าจุดอ่อนจุดแข็งของแต่ละประเทศแต่ผมก็มองว่าสถานการณ์ของโลกเรามันก็อย่างนี้แหละครับมันวนไปวนมาวนมาวนไปไม่จบไม่สิ้นแหละครับเราก็ต้องดูสถานการณ์กันต่อไปหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราก็คงไม่เกิดเจอสงคราม
ครับ ครับใช่
อีกนะครับหลังจากยูเครนปลดไปแล้วก็ขอบพระคุณมากครับกัปตันครับ
ใช่ ครับ